สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเยี่ยมลูกสาวเหมือนเดิม <laughs> ลูกสาวอยู่ตรงนี้ทักทาย ทักทายแม่ ทักทายแม่ วันนี้อาการดีหน่อยค่ะ เขายิ้มออกแล้วก็ทักทายแม่ โอ้ยเห็นไหม แม่พูดด้วยแล้วหนูก็พูดกับแม่ แม่เอาบุญมาฝากนะคะคนเก่งนะ แม่ไปวัดมาลูก <laughs> เนี่ยอาการเพื่อนก็นอนอยู่ตรงนี้ไหนถ่ายตรงไหน เขานอนอยู่ตรงนี้นะคะ สุขกายสุขใจนะลูกนะ เดี๋ยวแม่เอาอาหารให้ใหม่ นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกสาวแม่นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ กินอาหาร ให้อาหารยังไม่เสร็จเดี๋ยวแม่จะให้ต่อ เนี่ยตรงท้องเนี่ย ยังเหลือน้ำเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก น้ำก็ต้องดูดขึ้นค่ะ ดูดใส่หลอด เขาทานอาหารแล้ว แม่จะใส่หลอดให้ลูก วันนี้อาการดีหน่อยใช่ไหมคะ ทักทายคุณแม่ อย่า ทักทายคุณแม่แม่เอาน้ำให้ลูก แม่ฉีดให้ย่าคนเก่งค่ะแม่ ย่าคนเก่งค่ะแม่ แม่น้ำให้ลูกแม่น้ำให้นะ แม่อย่า แม่น้ำให้ช้าๆแม่อาหารเอาอาหารให้ไม่ใช่อาหารหรอกลูกน้ำ คนเก่งของแม่ ทักทายคุณแม่ ย่าทักทายคุณแม่ ดีอกดีใจเห็นแม่มา คนเก่งของแม่ หายวันหายคืนนะคะคนเก่งนะ ลูกสาวแม่หายวันหายคืน แม่ไปทำบุญมาวันนี้ ไปวัดมาแม่เอาบุญมาให้ลูก ยกบุญให้นะคะยกบุญให้แล้วก็ให้หนูจึงหายวันหายคืน หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดจากโรคภัยไข้เจ็บ หมดจากอุปสรรคน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ คนเก่ง คนเก่งของแม่คนเก่งของแม่ บุญรักษาพระคุ้มครองลูก ขอให้หนูจงสุขกายสุขใจนะคะคนเก่งนะ แม่เอาให้อีก หลอดนะ แม่ให้อีกหลอดนึงลูก ยา ไม่ให้อาหารหนูเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่เอาวางตรงนี้ ยาคนเก่งของแม่ วันนี้ทักทายหน่อยแม่ยกบุญให้นะคะคนเก่งนะให้ร้องเพลงให้ฟังไหม ไหนแม่จะดูสิมัน ตรงกล้องหนูไหม ไม่ร้องเพลงให้ฟังหรอกเดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนๆ ส่วนแม่ จูลี่จ๋าแม่ร้องเพลงให้ฟังไหม ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกๆวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสี วันละสองทีแปรงฟันแปรงฟัน <laughs> วันนี้ทักทายแม่ ยิ้มให้แม่ สวดมนต์ด้วยกันไหม สวดมนต์ด้วยกันไหม สวดไหมไหนลองสวดมนต์สิ พูดแม่เป็นไหมลูกแม่ แม่จ๋า แม่จ๋า พูดเป็นไหม พูดให้แม่ชื่นใจหน่อยสิแม่ เรียกแม่เป็นไหมไหนลองสิ แม่จ๋า แม่จ๋า <laughs> แม่จ๋า วันนี้ยิ้มออกเลยเนาะ วันนี้ยิ้มให้แม่ ยิ้มให้แม่แม่ก็มีความสุขลูก ยิ้มให้แม่แม่ก็มีความสุข ถ้าหนูยิ้มไม่ได้แม่ก็มีความทุกข์ เห็นหนูยิ้มได้ทักทายแม่ได้ แม่ก็ดีใจ ลูกสาวแม่หายวันหายคืนลูกนะ บุญที่แม่ได้สร้างได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันชาติแม่ยกให้ ขอให้บุญจงมาช่วยส่งผลดลบันดาล ให้ลูกสาวแม่คนนี้จงหายวันหายคืน พ้นจากทุกขเวทนาทั้งหลายทั้งปวง สุขกายสุขใจทุกลมหายใจเข้าออกลูก พูดสาธุสิสาธุ สาธุ พูดเป็นไหม สาธุค่ะ <laughs> หนูจะพักผ่อนแม่ก็พูดพูดพูดก็ไม่อยากจะพูดเนาะ ไม่อยากจะพูดกับหนู จับหน่อยจับหน่อยจับแก้มหน่อยจับแก้มหน่อยจับแก้มหน่อยจับผมหน่อยจับผมหน่อย ใช่ไหม ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกทุกวัน ฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงก็สี วันละสองทีแปรงฟันแปรงฟัน ชื่นใจหน่อยชื่นใจหน่อยสิ ยิ้มออกวันนี้ยิ้มออก ยิ้มออกแม่ก็ชื่นใจลูก หนูยิ้มได้แม่ก็ชื่นใจ <laughs> พูดมาม่าสิมาม่า มาม่า ยา มาม่า พูดเป็นไหมมาม่าเอ้ยพูดได้แค่นี้ไอ้แปลว่ามาม่าใช่ไหมแปลว่ามาม่า ใช่ไหมลูก เออดีใจ เห็นแม่มาทีไรดีใจทุกที แต่วันนี้ยิ้มออกหน่อยนะ วันนี้ยิ้มออกทักทายแม่ได้ วันนี้ทักทายแม่ได้ <laughs> วันนี้ดีใจหน่อย พูดแม่เป็นไหมคะแม่ แม่ แปลว่าแม่ แปลว่าแม่ จ้าจ้าจ้าเก่งลูก เก่ง เก่งมากๆหนูเก่งมากๆลูกสาวของแม่เก่งมากๆ สวดมนต์ด้วยกันไหม โอ้ยสาวแม่โอ้แม่ดีใจแม่ดีใจมากๆเลยวันนี้ ลูกสาวแม่ยิ้มได้ คุยกันไม่ได้ใช่ไหมลูกยาคุยกันไม่ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ คุยอะไรคะ ไหนพูดดูสิ หี อ๋อ โอ้ย คุยอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย นี่28 ปีแล้ว28 ปีแล้วนี่ เป็นสาวเต็มตัว ไอ้ โอ้ยโอ้ยจับผมแม่ลูกอ่ะจับอีกก็ได้จับอีกก็ได้ ให้จับลูกเอาจับ คนสวย คนสวยก็มา คนเก่งของแม่ อ่ะจับผมแม่เลยจับผมแม่เลย จับได้ไหมอ่ะแม่จับฟรี จับเลยจับเลย ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ สุขกายสุขใจนะคะคนเก่ง ยาลูกสาวแม่สุขกายสุขใจนะคะคนเก่ง แม่รักหนูนะรู้ไหม คิดถึงลูกสาวแม่ แม่รักลูกสาวแม่ อยากให้แม่หอมเลยลูกหันหน้ามา แม่ แม่รักหนูนะคะ แม่รักหนูนะคะคนเก่ง โอ้ยลูกสาวแม่ หายวันหายคืนนะคะคนเก่งนะ นะบุญที่แม่ได้สร้างได้ทำมาจึงมาช่วยส่งผลดลบันดาลให้ลูกสาวของแม่ จงได้รับบุญรับความดีความงาม ขอให้เป็นปาฏิหาริย์ขอให้ลูกสาวของแม่ สุขกายสุขใจทุกลมหายใจเข้าออกทุกขณะจิตทุกลมหายใจ เข้าออกจนกว่าจะถึงมรรคผลนิพพานเลยลูก โอ้ย ลูกสาวแม่จ๋าลูกสาวแม่จ๋า แม่อยากจะเอาหนูไปบ้านกอดอย่างเงี้ยกอดนอนกอด แม่อยากจะนอนกอด คิดถึงหนูจังเลยลูก ขอให้หนูจงสุขกายสุขใจนะคะคนเก่ง สุขกายสุขใจ <laughs> โอ้ยวิดีโอ หลับแล้วลูกสาวแม่ หลับแล้วลูกสาวแม่ ตื่นจ้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกๆวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงเก้าสี่ วันละสองที แปรงฟันแปรงฟัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ